มาถูขี้ไคลให้แม่โสภาหน่อย โอ้ ถึงว่าทำไมชอบคัน เป็นไง ขี้ไคลเยอะมาก เป็นไง พอใจไหม สบายปะ เอาอีกไหม เอาอีกไหม โสภาเอาอีกไหม ข้างๆด้วย เนี่ยดูขี้ไคลจริง เป็นก้อนๆเลย อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ขี้ดินที่เขาเอามาโปะหลังมากกว่ามั้ง แล้วเอาออกไม่หมด พอออกไม่หมดมันก็คัน จะพยายามใช้เขามาสีกับตัว เอาเขามาตีกับข้างตัวตลอด เป็นไง สงสัยจะชอบนะ ยืนนิ่งเลย สงสัยโสภาจะชอบ ต้องลูบตามแนวขน เนี่ย ถ้าขนไปข้างหลังแล้วก็ลูบไปข้างหลัง ขนไปข้างหน้าแล้วก็ลูบไปข้างหน้า เรียบร้อย สบายตัว แม่โสภาสบายตัว กิ่งฟ้า กินน้ำยัง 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 โอ้ น้ำแห้ง น้ำในโอ่งแห้ง เนี่ย ขนของควาย ตรงตั้งแต่ประมาณกลางตัวไป ขนชุดหนึ่งจะไปข้างหน้า อีกชุดหนึ่งจะไปข้างหลัง เนี่ย แบ่งขนอยู่ รอยแนวขน แล้วลูบ กิ่งฟ้ามีขวัญด้วยนะ นี่ ขวัญเรียกทรัพย์ ขวัญสวยมากเลย เช้าๆ มา หญ้าอร่อยจริงๆ แม่โสภาบอกหญ้าอร่อยมาก กิ่งฟ้าชอบกินหญ้าเนเปีย มันงอกไม่ทันแล้ว ดูดิ งอกไม่ทันแล้วเนี่ย <laughs> กินจนกุดหมดแล้ว จอกยัง จอกไปยัง หือ จอกไปยัง เอานี้ละ อ่ะ อ่ะ เออ นี่ไง กินน้ำก่อน กินน้ำก่อน นี่ไงน้ำอยู่ในนี้ นี่ หือ เออ กินน้ำ กินน้ำ จุ๊บ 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 เป็นไง ไม่อร่อยเลย <laughs> ไม่อร่อยเลยเหรอ เออ ไป เดี๋ยวไปเปิดประตูให้ก่อนนะ